สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่น วันนี้นะก็จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี นะคะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้ถามมาว่า ขอรายละเอียดเกี่ยวกับการไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะก็เลยไปหาข้อมูลมา แล้วก็เอามาตอบ เอฟ ซี นะคะ การไหว้เจ้าที่กลางบ้าน ทำไมถึงต้องไหว้เจ้าที่กลางบ้าน เจ้าที่ที่มีอยู่ในตัวบ้านของเราก็คือเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนนะคะ ซึ่งต่างกับศาลพระภูมินะคะ ที่เป็นเจ้าที่ ที่เชิญท่านลงมาเพื่อปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ การไหว้ดังกล่าวจึงเป็นการไหว้เจ้าที่ที่มีอยู่แล้วในตัวบ้านนะคะ ดังนั้นเราจึงควรไหว้อย่างน้อยนะคะ สามถึง หก เดือนต่อครั้งนะคะ เพื่อเป็นการขอขมาเจ้าที่นะคะ เพราะว่าในบางครั้งเราอาจจะ ทำอะไรผิดหรือว่าได้ล่วงเกินท่านไปนะคะ เราสามารถไหว้ได้ทุกเวลาเที่ยงของวันอังคารและก็วันเสาร์ ซึ่งถือว่าเป็นวันรับ โดยให้เราเตรียมอุปกรณ์การไหว้ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือผลไม้มงคลเก้าอย่างค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ซึ่งผลไม้แต่ละชนิดก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นนะคะ องุ่นก็จะช่วยในเรื่องเงินทอง ช่วยให้ทรัพย์สมบัตินะคะ เพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ ก็ช่วยทำในสิ่งต่างๆให้ง่ายขึ้นนะคะ ทำอะไรก็จะได้กล้วยๆนะคะ แล้วก็ สับปะรดนะคะ ก็เพื่อจะได้ให้มี หูตากว้างไกลนะคะ แล้วก็แก้วมังกรก็ ช่วยในการปกครองลูกน้องหรือบริวารนะคะ แล้วก็สำหรับ คนที่ทำกิจการนะคะ แล้วก็ยังมีแอปเปิลนะคะ แอปเปิลแล้วก็ สาลี่ แล้วก็ลูกพลับนะคะ แล้วก็ส้มนะคะ เป็นผลไม้ มงคลเก้าอย่างที่คนส่วนมากนิยมใช้ไหว้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ก็คือ หมากพลูเก้าคำค่ะ ข้อที่สามนะคะ น้ำห้าแก้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำชา เราก็ใช้น้ำชาแทนน้ำเปล่าได้นะคะ ห้าแก้วเหมือนกันนะคะ ส่วนข้อที่สี่ก็คือดาวเรืองเก้าดอกค่ะ ส่วนข้อที่ห้าก็คือเทียนหนึ่งคู่แล้วก็ธูปห้าดอกนะคะ ส่วนวิธีการจัดของไหว้นะคะ ให้เราเนี่ย ปูผ้าขาวนะคะ กลางบ้าน เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยนั่งหันหลังให้ประตู แล้วก็หันหน้าเข้า เข้าในตัวบ้านนะคะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาของทุกอย่างวางบนผ้าขาวนะคะ แล้วก็ จากนั้นนะคะ เราก็จุดธูปเทียนแล้วก็กล่าวคำขอขมา โดยกล่าวคำต่อไปนี้นะคะ ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือน บ้านเลขที่เราก็บอกบ้านเลขที่ของเราไปนะคะ บ้านหลังนี้ วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้าชื่อก็ใช้ชื่อของเราแล้วก็นามสกุลของเรานะคะ นำเครื่องสักการะบูชามาตั้งถวาย เพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดไป ทั้งที่ตั้งใจก็ดี และไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่รู้ก็ดี ทั้งที่ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้แก่ท่าน ขอท่านจงโปรดงดโทษ เว้นโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ และโปรดช่วย แล้วก็อธิษฐานตามที่เราต้องการที่จะปรารถนาเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเนี่ย รอจนธูปไหม้หมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดับเทียนแล้วก็ลาผลไม้ แต่ก่อนที่จะเอาผลไม้ไปทานนั้น เราต้องกล่าวคำลาก่อนนะคะ โดยที่ใช้คำนี้นะคะ ให้เราเนี่ยจับที่ตัวพานที่เราใส่ผลไม้นะคะ หรือว่าถาดผลไม้ แล้วพูดว่าขอแดนขอชานให้ลูกให้หลานกิน เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยเถิด แล้วก็จากนั้นเราก็นำผลไม้นะคะไปทานได้เลยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรานะคะ แล้วก็ทำไปแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ในบ้านหลังที่เราอยู่นะคะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางก็ได้เอ่อก็จะได้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษานะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยู่แล้วรวยนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจคนไหนที่อยากจะ ไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ เผื่อสิ่งดีๆก็จะได้เข้ามาในชีวิตนะคะ เพื่อที่จะทำให้บ้านที่เราอยู่อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ เพื่อนๆ นะคะ หลังจากที่เราลาผลไม้แล้ว แล้วก็เอามาทานได้เลย ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะค่ะนัทก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นให้นัทด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นัทด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ เว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมิตรภาพที่ดีบน YouTube นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ